สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับวันนี้ เราอยู่กับเจ้าแอมป์จิ๋ว 20 วัตต์คูณ 20 วัตต์ตัวนี้นะครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนคาปาตัวเดิมออกนะครับแล้วเราจะใส่คาปาตัวใหม่เข้าไปนะครับคาปาตัวใหม่ของเรานะครับมีค่าอยู่ที่ 1,000 ไมโครฟาราดนะครับ 50 โวลต์ซึ่งตัวเก่าเนี่ยจะอยู่ที่ 220 ไมโครฟาราดนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเข้าไปแทนตัวเดิมนะครับเพื่อให้มีเสียงที่ดีขึ้นนะครับมีเบสที่หนักขึ้นนะ เพื่อนๆหลายคนถามกันเข้ามานะครับวันนี้เนี่ยก็เลยมีโอกาสมาทำคลิปให้เพื่อนๆนะครับ สำหรับเจ้าแอม 20 วัตต์ตัวนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังคิดที่จะโมคาปาแอมจิ๋วตัวนี้อยู่นะครับเดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับเพื่อนๆถ้าหากว่าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับเพื่อนๆก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆจำขั้วลบขั้วบวกของคาปาก่อนนะครับเพื่อนๆขั้วลบจะเป็นแถบสีขาวนะครับขั้วลบจะหันไปทางด้านในนะครับขั้วบวกจะหันมาอยู่ด้านนอกนะครับ เราจะหันคาปาแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้จะเป็นขั้วลบนะครับ เราจะหันแบบนี้นะซึ่งให้เหมือนกับตัวเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ในแนวตั้งแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะทำการถอดคาปาตัวเดิมออกนะครับโดยการปัดกีตรงนี้นะครับแล้วก็จะถอดคาปาตัวนี้ออกนะครับเพื่อนๆเราจะทำการเติมตะกั่วเข้าไปก่อนนะครับ ก่อนที่จะถอดออกนะ เมื่อตะกั่วร้อนแล้วให้เพื่อนๆโยกนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆออกมาแล้วครับเรียบร้อยนะฮะ เพื่อนๆจะเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นก็ได้นะครับคาปาตัวนี้ไม่ได้เสียนะ นี่นะครับออกมาแล้วนะครับ ผมจะใส่ท่อหดเข้าไปด้วยนะครับเพื่อนๆนี่นะฮะ ตัดยาวเท่ากันเลยนะครับ ผมจะใส่ท่อหดเข้าไปด้วยนะครับเพื่อนๆเพื่อความเรียบร้อยนะครับผมจะให้สีแดงเป็นขั้วบวกสีดำเป็นขั้วลบนะครับ แบบนี้นะครับเพื่อนๆสีดำจะเป็นขั้วลบแบบนี้นะ ปัดกีขาของคาปาเข้าไปนะครับ ครับนี่นะครับเพื่อนๆเราก็จะไปกีขาลบเข้าที่ขั้วลบของ คาปาตัวเดิมนะครับนี่นะฮะ ให้เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับเพื่อนๆจะวางแบบไหนนะครับจะวางแนวนอนหรือว่าจะตั้งแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเพื่อนต้องใส่ตู้อย่างเงี้ยให้เพื่อนวางแนวนอนนะครับผมไม่ได้ลงตู้นะครับเพื่อนๆผมก็จะเอาไว้ในแนวตั้งแบบนี้นะ ถ้าเพื่อนๆเอาใส่ตู้ให้เพื่อนๆเอาไว้แนวนอนนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มความแข็งแรงโดยการยิงกาวลงไปนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆในการโมแอมจิ๋ว 20 วัตต์ของเรานะครับ เพิ่มคาปา 1,000 ไมโครฟารัดเข้าไปให้แอมจิ๋ว 20 วัตต์ตัวนี้นะครับ แอมจิ๋วตัวนี้จะมี กำลังขับอยู่ที่ 20 วัตต์ คูณ 20 วัตต์นะครับก็คือ ขับ ข้างซ้าย 20 วัตต์ ข้างขวา 20 วัตต์นะครับเป็นระบบสเตอริโอนะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็จะเป็นL บวกลบ ตัวนี้ก็จะเป็น R บวกลบนะครับ VCC นี่ก็คือฝั่งไฟเข้านะครับเพื่อนๆ ไฟเข้าขั้วบวก ไฟเข้าขั้วลบนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ไฟจะเข้าตรงนี้นะครับ 2 เส้นนี้นะ ส่วนนี้ก็จะเป็นสายลำโพงนะครับเพื่อนๆ ข้างซ้ายข้างขวานะครับ เป็นระบบสเตอริโอนะ ตัวนี้จะเป็นบลูทูธ 5.0 นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาลอง test เสียงกันนะ เดี๋ยวผมจะใช้แบต 12 โวลต์จากตัวนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะจ่ายไฟเข้าไปที่แอมป์นะครับ เชื่อมต่อนะครับ ครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆออกมาอีกเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ วันนี้ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ